สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเดินชมบรรยากาศของ ตลาดสดอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมมาถึงในช่วงเวลาเย็นๆพอดีนะครับสักประมาณสัก สิบแปดนาฬิกานะครับพ่อค้าแม่ขายก็ เริ่มที่จะทยอยกันกลับบ้านแล้วนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้าตลาดสดนะครับอยู่ ริมถนนนะครับนี่ถนนเส้นนี้เลยเดี๋ยวผมจะข้ามถนน เข้าไปยังตลาดให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศกันนะครับพอเข้ามาก็เจอเห็ดปวกเลยนะครับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนี่ยถือว่า เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็เดินต่อเข้าไปนะครับสองข้างทางก็ยังมีพ่อค้าแม่ขาย ยังขายของกันอยู่นะครับช่วงนี้ และผมก็ได้เดิน ต่อเข้าไปยังข้างในนะครับนี่เป็นบริเวณของ ตลาดสดอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดินเข้ามาได้สักพัก ก็มาเจอกับปลานะครับนี่แม่ค้านั่งขายปลาอยู่ตรงนี้นะครับเยอะทีเดียว นอกจากปลาแล้วก็ยังมีเห็ดนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าที่ตลาดแห่งนี้นี่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาสดๆจากแม่น้ำมูลหรือว่าเห็ด จากป่าชุมชนนะครับแถวแถวอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนี้ ต้องบอกว่าโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากๆครับนี่ครับเห็ดเผาะนะครับ สามจานร้อยนะครับเห็ดเผาะส่วนเห็ดพวกนี้ก็จะเป็นจานละ สามสิบบาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายก่อนกลับบ้านก็อุดหนุนแม่ค้านะครับอุดหนุนเห็ดเผาะไปหกจานเลย